มันหลอกบ่อย ไอ้ สภาวะจิต หลอกแล้วหลอกอีก หลอกเป็นตัวเป็นตนนะ หลอกให้หลงดี หลอกให้หลงชั่ว หลอกให้หลงไม่ดีไม่ชั่ว เวลาเห็นสภาวะนั้นมันเกิดอ๋อเนี่ย เราเห็นเราวางได้เนี่ยหลอกให้อุเบกขา แต่ที่จริงตนของตนก็ยังไม่มี แต่มันยังไม่ทัน เมื่อยังไม่ทันก็ให้ไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเพื่อชำระตัวชำระตนนี่แหละ เมื่อวันไหนวะ วันที่ไปนอนป่าบุรีรัมย์น่ะ เห็นไหม ย้อนกลับไปดูเห็นมันไหม ไอ้มันนะไม่ใช่เรานะ <laughs> ในสภาวะนั้นนะ มันจะมีการนึกคิดปรุงแต่งการมีการเป็นการจะมาการจะไป ไอ้ตัวนี้แหละมันดิ้นรนมันโอ้โหมันไม่อยากจะเห็นความจริง มันไม่เห็น พอไม่เห็นมันก็เพลิดเพลินไปตาม ตามสภาวะที่ยึดยึดเป็นตัวตนนะ ยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ยึดเป็นตัวเป็นตนมันก็เลยปรุงก็เลยแต่งมันวนหมุนวนหมุนวน เอากับกิริยากรรมมันออก พอกรรมมันส่งผลมันก็อ้าวดูกรรม อ้าวดู ดูสิ พอจะขับเคลื่อนพอจะเปลี่ยนแปลงพอจะนะ ใช้การบรรเทามันได้ไหมในเรื่องของกรรมจำแนกเนี่ย คราวนี้พอสักพักหนึ่งมันจะพัฒนามันใหม่มันปรับมันไม่ได้คงที่นะ มันจะเปลี่ยน พอเปลี่ยนก็ดูมันอีก ดูมัน เพราะเรามาฝึกอ่ะ ฝึกดู ดูอัตภาพนี้แหละดูอัตภาพที่มันไม่เที่ยงดูอัตภาพที่มันเสื่อมๆที่ประชุมกันมาด้วยดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุเนี่ย เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะมีการประชุมมาแล้วคราวนี้มันดำเนินไปเนี่ย ดูมัน คราวนี้อำนวยความสะดวกให้มัน พอเหมาะในโลก อ่าน อ่านสภาวะ ความจำเป็นในโลก ในโลกบริหารจัดการเนี่ย ในโลกกว้างวานาคืบ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มาบริหารจัดการ อำนวยความสะดวกให้มัน ดูสิ แล้วที่ ที่จะบริหารเนี่ยมันมีทั้งภายนอก แล้วก็ภายในตน อ้าวบริหารเนี่ยมันพอเหมาะพอควร <coughs> พอมันมีแรงบีบบังคับ จากแรงบุญ จากแรงกรรม กรรมที่เป็นกุศล มันจะบีบบังคับไป ให้ไปสร้างกุศล แล้วกำไรมันก็เป็นบุญกุศล แต่ถ้าแรงบีบบังคับมันจะบีบบังคับไปในเรื่องของอกุศล คือการเบียดเบียนด้วยความคิด เบียดเบียนด้วยคำพูด เบียดเบียนด้วยการกระทำ อกุศลเหล่านี้ก็จะค้ากำไรไปเป็นอกุศล แต่ถ้าหากว่ากำลังของกุศลมันมากกว่า มันก็ส่งผล เบียด เบียดเบียนอกุศล กุศลเนี่ยจะเบียดเบียนอกุศลออก แล้วก็ดำเนินเรื่องของกุศลเนี่ยให้บริบูรณ์ ขับเคลื่อนไปได้ อกุศล คือการ ที่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง มันถูกเบียดเบียนออกไป คราวนี้เรื่องของการที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมันเป็นเรื่องของ กุศล ที่ดำเนินด้วยความคิด คำพูดและการกระทำ อันไม่เบียดเบียน มันมีกำลังมากกว่ามันก็เลยเกื้อกูลส่งผลน่ะมีช่องให้กรรม กรรมที่สร้าง กรรมขาวกรรมดีไว้เนี่ย มันได้ช่อง พอมันได้ช่องมันส่งเลย ส่งให้มีผู้มาอุปถัมภ์ มีผู้มาดูแลอุปถาก มันส่ง อำนวยความสะดวกให้ ทั้งๆที่เราก็คิดว่าเข้าไปในป่าแล้วนะวันนั้นนะ เห็นไหม ดู พอมันส่งผล นั่นคือกรรมเก่าที่ส่งผลในอัตภาพแห่งหมู่กลุ่ม ได้ของเลิศได้ของปราณีตได้ของเยอะได้ของมาก ได้ ส่งผล เมื่อส่งผลเนี่ยถึงไม่อยากจะได้รับมันก็ได้รับ ไม่อยากจะได้ก็ต้องได้ เพราะกรรมนั้นมันส่งผลแล้ว ต้องยอมรับ เรายอมรับได้ไหมล่ะ เมื่อเวลามันจะส่งผลน่ะ ยอมรับได้ไหม ว่าวิบากเนี่ยมันจะส่งผลให้เราได้ต้องบริโภคอาหารอันอร่อย บริโภคอาหารอันปราณีต ได้นั่งที่นั่งอันปราณีตได้นอนที่นอนอันปราณีต ได้ข้าวน้ำอาหารอันอุดมสมบูรณ์ มีทั้งมิตรบริวาร ที่มีความแช่มชื่นเบิกบานด้วยบุญกุศล ยอมรับได้ไหม ยอมรับได้ ก็รับ เพราะเหตุปัจจัยเนี้ยเคยสร้างไว้แต่ก่อนแล้ว มันส่งผลมาแล้วมันค้ากำไรที่จะส่งผลไปต่อ ดูให้ดีๆต่อในวัฏฏะสงสารนี่แหละ ถึงเราไม่อยากได้ เราก็ต้องได้เราก็ต้องรับ รับวิบากกรรมนี้แล้วผู้ที่มาสร้างเหตุปัจจัยนี้เนี่ย ส่งผลไปต่อของเขา เขาได้แช่มชื่นเบิกบานต่อเขาได้อิ่มเอิบต่อ แล้วผู้ใดก็ตามนะ ได้สร้างอกุศลไว้ จะอยู่ที่ใดก็ตามอกุศลก็ส่งผล ความเศร้าหมองของจิต ความคิดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนความโลภความโกรธความหลง เป็นอกุศล อยู่ที่ไหนน่ะ สภาวะกามก็เข้าไป สภาวะน่ะ พยาบาทก็เข้าไป นิวรณ์ความง่วงเหงาหาวนอนความง่วงซึมความหดหู่ใจ นะความฟุ้งซ่านความรำคาญใจ ไม่ยินดีไม่พอใจมันก็เข้าไปตาม จะอยู่ที่ใดก็ตาม มันเข้าไปหา วิบากกรรมตัวนี้ก็ส่งผล แล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ร่วมกันก็ตามก็กรรมก็จำแนกสัตว์และบุคคล ให้หยาบและปราณีตเนี่ยแตกต่างกัน ยอมรับได้ไหมล่ะถ้าหากว่าอกุศลมันจะครอบงำ แล้วก็เวลามันส่งผลน่ะส่งผลให้เศร้าหมอง เศร้าหมองอยู่ที่ไหนก็ได้รับ เศร้าหมองทางความคิด เศร้าหมองทางคำพูดเศร้าหมองทางการกระทำ ที่มีเหตุปัจจัยมาแล้วเอาส่งผล พอส่งผลก็ต้องรับ หนีไม่พ้น ไม่อยากได้ก็ต้องได้ ไม่อยากจะรับก็ต้องรับ เพราะสภาวะเนี่ย ได้อัตภาพที่รองรับเนี่ยมาแล้ว แล้วก็เหตุปัจจัยที่ได้สร้างสร้างไว้แล้ว ดังนั้นบุรุษบุคคลใดเนี่ยที่จะสร้างสิ่งใดด้วยความคิดคำพูดและการกระทำโดยเจตนา ไอ้ตรงนี้น่ะ เป็นกรรมฐาน เป็นกรรมคือการกระทำด้วยความคิดคำพูด และกาย เป็นฐานะเป็นที่รองรับ จะเป็นอกุศลก็ตามจะเป็นกุศลก็ตาม จะเป็นความโลภความโกรธความหลงก็ตามจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ตาม จะส่งผลในสภาวะแห่งรูปนามแห่งขันธ์ห้าแห่งกองทุกข์นี้ เป็นที่รองรับ เป็นฐานรองรับ ในการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ ถ้าหากว่าเราเนี่ยยอมรับผลนั้นได้ ผลนั้นแหละเนี่ยจะส่งผลเรา ก็จะเป็นผู้รับสิ่งนั้นเอง ดังนั้นเฉพาะตนตนตน จึงต้องมาฝึกฝนตน มาดูดูตนเอง พยายามที่จะมาดูตนเองให้มาก เพื่อในการดำเนินเพื่อในการเดินทาง เพื่อการชำระตัวชำระตน เพื่อที่จะสร้างอินทรีย์ กำลัง เพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ ถ้าคนที่ไม่มีกำลังเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ แม้แต่ตนเองก็ช่วยไม่ได้ ถ้ายังมีตัวตนอยู่สร้าง สร้างกำลังก่อนเหมือนบุรุษบุคคลผู้จะว่ายน้ำข้าม แม่น้ำอย่างเงี้ยก็ต้องหัดว่ายน้ำก่อน ให้มีกำลังก่อน ก่อนที่เรือจะล่มอย่างเงี้ย หัดว่ายน้ำก่อนเรือจะล่มแต่เมื่อไหร่เรือจะล่มแล้วมาหัดว่ายน้ำไม่ทัน <laughs> จะไปหัดตอนนั้นไม่ทัน งั้นต้องหัดว่ายน้ำก่อน มาฝึกตัวมาฝึกตนให้รู้ตัวให้รู้ตนก่อน ห้วงน้ำคือมหาสมุทรสาคร ถ้าคิดว่า ตัวเองเนี่ย โอ้เกิดมาแก่เจ็บตายไอ้คนนั้นเนี่ยจะไม่ประมาทมีสติมารู้ตัวมารู้ตนเพื่อเพิกถอนน่ะสภาวะที่เข้าไปเกาะเกี่ยวเรื่องของกุศลเรื่องของอกุศล จะศึกษา ไถ่ถามเพื่อให้รู้เรื่องของกุศลเรื่องของอกุศล รากเหง้าของกุศลรากเหง้าของอกุศล เหมือนอย่างที่แสดงมาก่อนหน้านี้ นี่คือการแสดงถึงกุศลอกุศลและก็รากเหง้าของมัน เพื่อให้เห็นเหตุปัจจัยในการเกิดแก่เจ็บตาย เพื่อให้เห็นเหตุปัจจัยในการเกิดมาแปรเปลี่ยนดับ สิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นมีการดับ การแสดงธรรมดาธรรมชาตินี้เป็นการแสดงปฏิจจสมุปบาท ใช้ภาษาที่สื่อสารกันง่ายๆนะ ให้ได้เข้าใจ เพื่อที่ให้พวกเราเนี่ยจะได้มาพิจารณาดูตนเอง แต่เมื่อไหร่ที่ไปพิจารณาดูผู้อื่นเป็นการส่งจิตออกไปข้างนอก เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่มีเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยเข้ามาส่งผลมา จะเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเนี่ยกลับมาดูตัวมาดูตน ว่าเราเพลิดเพลินไปตามไหม ในเรื่องสภาวะต่างๆที่มีที่เป็น จะบริหารจัดการได้ไหมกับการสงบระงับ ไม่ไปเพลิดเพลินตาม ที่จะเป็นตัวเป็นตนกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มีเหตุปัจจัยในการกระทบมา แปรเปลี่ยนแล้วก็ดับ ไอ้สภาวะที่เป็นที่รองรับกระทบอยู่เนี่ยนะ เป็นสภาวะกรรมเก่า แต่ถ้าหากว่าเรามาพิจารณาถึงกรรมเก่าที่ได้มาเพราะมีเหตุปัจจัยแต่ก่อน อย่างพวกเราเราเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยอะไรไว้เดี๋ยวกระทบเข้ามา เออ ไปรู้ทัน ด้วยการฝึกสติ พอเวลามันส่งผลน่ะ ไม่มีใครรับแทนให้ได้นะ ต้องรับแล้วก็พิจารณามันเพราะมันมีมาแล้ว นะ มีเหตุปัจจัยมาแล้วในอัตภาพในการมีการเป็น ในรูป รูปลักษณะเนี่ยในเวทนาในความรู้สึกเนี่ย ที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์กับมัน ในสัญญาคือความจำได้หมายรู้ว่ามีตัวมีตนมีแข้งขามีอะไรตามสมมุติโลกเนี่ยแท้ที่จริงสภาวะเหล่านี้เป็นของเกิดของดับทั้งหมดเลย สังขารในการปรุงการแต่ง การปรุงแต่งบริหารจัดการ ในธาตุในขันธ์เนี่ย จะดูแลหาหยุกหายาหาอาบนงอาบน้ำอะไรชำระมันยังไงก็ตามมันจะปรุงมันจะแต่ง อยากจะได้ดีมีเป็นในรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันปรุงมันแต่งทั้งหมดเลย ปรุงแต่งในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันปรุง สภาวะจิตก็เป็นเพียงแค่ธาตุรับรู้รับรู้ดับรับรู้ดับรับรู้ทิ้ง ถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยมันสบาย แต่ถ้าหากว่ายังเห็นไม่ทันเรื่องของสภาวะที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยถ้ายังเห็นไม่ทัน ก็รู้ไว้ก่อน จำไว้ก่อน เพื่อเมื่อไหร่ที่เรามีสติพอมีกำลังพอในสติตินทรีย์ สติอินทรีย์ เพื่อที่จะไปรู้และเพิกถอนรู้และเพิกถอน เพิกถอนตัวตนแท้ที่จริงสภาวะที่ใช้อยู่มันไม่ใช่ของบุรุษบุคคล ตนของตนยังไม่ใช่ของตนเป็นของใช้แค่ชั่วคราว บริหารจัดการไปผ่านๆเนี่ย ไอ้ที่เราท่องเที่ยวไป ในโลกเนี่ยเพื่อยังประโยชน์ แต่คราวนี้ไอ้คำว่ายังประโยชน์เนี่ย จะยังประโยชน์อะไร ยังประโยชน์เนี่ยตนเอง หรือยังประโยชน์ผู้อื่น หรือยังประโยชน์ทั้งตนเองทั้งผู้อื่น ในโลกเนี่ย ใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่มีอยู่เนี่ย ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ผู้อื่น ยังประโยชน์ตามสมมุติโลก ผู้ใดเห็นประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น เห็นโทษของตน เห็นโทษของผู้อื่นเห็นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น โทษเนี่ยพูดถึงโทษโทษของขันธ์ห้าเนี่ยคือความเสื่อม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นของไม่เที่ยงเป็นของเสื่อม เป็นของพลัดพราก เป็นของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คราวนี้ประโยชน์เนี่ยคือการได้มาพิจารณาให้เห็นของไม่เที่ยงเห็นของแปรเปลี่ยนเห็นของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนี่แหละ เห็นแจ้งชัดเจนแล้วเพิกถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ออกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นกับของเสื่อม นั่นคือประโยชน์ เอามาทิ้งเอามาปล่อยเอามาละเอามาวาง ใช้ประโยชน์ในการเอามาฝึก ฝึกละฝึกปล่อยฝึกวางวางตัววางตนที่จะไปยึดมั่นถือมั่นเอาของเกิดของดับของแปรเปลี่ยนของเสื่อมเนี่ย ไม่ยึดมั่นถือมั่นเอามาเป็นของตนไม่เพลิดเพลินตามมัน ถ้าปล่อยได้วางได้จากอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ส่วนเวลาที่เหลือในอัตภาพที่ยังคงอยู่ ที่ยังเหลืออยู่ รอการแตกสลายรอการแปรเปลี่ยนของมัน ดูแลบริหารจัดการอำนวยความสะดวกให้พอเหมาะพอควรในการดำเนินชีวิต ในการบริหารจัดการเนี่ยแก้ไข แก้ไขสิ่งที่บกพร่องนะ ให้มันดำเนินไปได้ด้วยความสะดวก บริหารจัดการในโลก ไอ้โลกนี้นะโลกกว้างวานาคืบนี่นะ ไม่ใช่โลกอื่นใด ใช้สิ่งที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์ ต่อตนเองและก็ผู้อื่น เมื่อตนเองได้ประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังธรรม ในการพิจารณาและเพิกถอนได้ก็ยังประโยชน์ผู้อื่นให้ได้ยินได้ฟัง ให้ได้พิจารณาเพื่อเป้าหมายในการเพิกถอนเพื่อความวิมุตติหลุดพ้น ถ้าตนเนี่ยยังคิดว่า นะตนนะได้ประโยชน์ในการได้ยินได้ฟังแล้ว แต่เพียงแค่ แต่เนี่ยยังละไม่ได้ยังปล่อยยังวางไม่ได้ยังเป็นผู้เสขะยังเป็นผู้ศึกษา ที่จะต้องชำระที่จะต้องปล่อยต้องวางอีกจะต้องทำหน้าที่ของตนเนี่ยเพื่อชำระตนอีก แต่พอเห็นแล้วว่ามีโทษ เห็นโทษแล้ว แต่ก็อยากจะยังประโยชน์ให้ผู้อื่น ได้เห็นโทษด้วยตามที่เราได้เห็น ก็เลยไปเพื่อจารีต เดินทาง เดินทางไปเพื่อยังประโยชน์ให้เขาได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง อย่างน้อยๆเนี่ย ไปให้เขาได้ยินได้ฟังเนี่ย เขาจะแช่มชื่น เบิกบาน เขาได้รับสิ่งนั้นระลึกได้ สภาวะตอนนั้นเป็นสภาวะสุข ความยินดีอิ่มเอิบผ่องใสของจิตปราศจากอกุศลครอบงำ โลกสวรรค์เกิดกับเขาณขณะนั้น ขณะที่เขาได้ยินได้ฟัง เราแสดงเขาเป็นผู้สงบสำรวมได้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยความคิด ไม่มีการเบียดเบียนด้วยความคิดคำพูดและการกระทำเป็นผู้สงบสำรวมอยู่ฝ่ายกุศล มีสติมีสมาธิตั้งมั่น เขาสามารถที่จะมีเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลขณะนั้นน่ะเขาสู่พรหมโลกได้สภาวะจิตที่มีเมตตาขณะนั้นน่ะ เขาสู่พรหมโลกได้แต่ถ้าหากว่าเขาเห็นการ เกิดการดับความไม่เที่ยง ตามที่เราแสดงเขาก็สามารถที่จะ เข้าสู่ความวิมุตติ ความหลุดความพ้นออกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่จะไปเพลิดเพลินกับอัตภาพแห่งสังขารร่างกายเสื่อมๆนี้ได้เหมือนกัน สุตตะ สุตตะมยปัญญาฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาขณะที่ฟังแล้วน่ะไตร่ตรองไปตาม มันจะมีกำลัง คนน่ะคนที่มีกำลังน่ะ มันก็สามารถที่จะเพิกที่จะถอนออกนะขณะปัจจุบันนั่นเลย แต่กำลังมันไม่พออีก มันก็กลับไปยึดมาใหม่ เหมือน เหมือนจอกแหนในในสระเนี่ย เมื่อเวลาเราแหวกออก มีผู้มาช่วยแหวกออกปุ๊บโอ้โหมันจะตีวงกว้าง พอตีวงกว้างมันจะเห็นน้ำใสเห็นตัวปลาขณะตรงนั้นน่ะ ถ้าปล่อยไว้สักพักนึงเนี่ย ไม่ได้เอา สวะออกมันก็หุ้มกลับมาอีกเหมือนเดิม แล้วคราวนี้มันจะจำตรงนั้นไม่ได้ จำความเบิกบานผ่องใสของจิต จำความรู้สึกแห่งบุญกุศล ความอิ่มเอิบความผ่องใส จำได้เป็นสัญญา คราวนี้เขาจะทำตรงนั้นแหละซ้ำๆถ้าผู้มีกำลัง ทำให้มีด้วยศรัทธา ด้วยความเพียร ด้วยสติ ด้วยสมาธิที่ตั้งมั่นปราศจากอกุศล ด้วยปัญญาเพิกถอนอัตตาตัวตนตัวนี้นะ อินทรีย์ที่ทำให้เกิดมีมีกำลังเพื่อเพิกถอนตัวตน เหมือนบุรุษบุคคลผู้เนี่ยที่เข้าไปสู่สัตว์ แล้วก็ใช้กำลังของตน หรือจอกหรือแหนหรือผักตบออก หรือออกแล้วมันจะเห็นน้ำใสอันกว้าง แล้วก็ควบคุมไม่ให้จอกแหนเนี่ยมันหุ้มเข้ามา เขาก็จะได้น้ำใสไว้ใช้ตลอด